สวัสดีค่ะ เรามาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ จากกรณีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณ เด็กน้อยวัย3 ขวบ ที่ได้หายตัวไปจากบ้านพัก อย่างปริศนา ที่หมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ก่อนจะมาพบร่างน้องอยู่ที่เขาภูเหล็กไฟ ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 ล่าสุด ศาลจังหวัดมุกดาหาร นัดฟังคำพิพากษาคดี วันอังคารที่ 31 ตุลาคมนี้ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เป็นคดีเด็ดคดีดัง ผู้คนทั้งในและต่างประเทศ ต่างให้ความสนใจกับคดีน้องชมพู่นี้เป็นอย่างมาก อยากรู้ว่าใครเป็นคนร้ายที่ทำกับเด็กน้อยคนนี้ หากย้อนกลับไป ณ ตอนนั้น บ้านลุงพลเป็นบ้านหลังเล็กๆ มีผ้าล้อมไว้ ชีวิตความเป็นอยู่จะเรียกได้ว่ายากจนเลยก็ว่าได้ หลังจากเกิดเรื่อง ครอบครัวลุงพลดีขึ้นตามลำดับ เพราะเหตุเกิดจากคำว่า ดูเขาสิ ดูเราสิ คำคำนี้ทำให้แฟนคลับ FC ที่เมตตาสงสารลุงพล ต่างพากันรวมใจกันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวลุงพลดีขึ้นตามลำดับ คดีนี้มีจุดน่าสงสัยอยู่หลายประเด็น เช่นในวันเกิดเหตุ แม่ฝากน้องชมพู่ไว้กับพี่สาวที่ชื่อสดิ้ง แต่สดิ้งอ้างว่าได้เผลอหลับไป 10 นาที ช่วงเวลานั้นเองที่น้องชมพู่ได้หายตัวไป ต่อมาตำรวจสืบค้นภายหลังแล้วพบว่าสดิ้งไม่ได้หลับตามที่อ้าง แต่เล่นแอป TikTok อยู่ หรือแม้แต่พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็ถูกตั้งข้อสงสัยอยู่เช่นกัน พนักงานสอบสวนเรียกสอบผู้สงสัยในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงคิวของลุงพล คนที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่มากที่สุด โดยคุณแม่ของน้องชมพู่มีพี่สาวแท้ๆ ที่ชื่อป้าแตน หรือนางสมพรหลาโพ และสามีของเธอชื่อลุงพล หรือนายชัยพลวิภา ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกัน2 คน คนโตชื่อโอม กับคนเล็กชื่อน้ำมนต์ โดยลุงพลมีความสนิทสนมกับน้องชมพู่มาก ช่วง1 ปีที่ผ่านมา น้องเตรียมจะเข้าโรงเรียนอนุบาล ทั้งสองก็ได้คลุกคลีกันบ่อยขึ้น ด้วยความสนิท ลุงพลถึงกับพูดขึ้นมาว่า ถ้าอนาคต พ่อแม่ไม่เลี้ยงชมพู่แล้ว ก็จะขอรับเอาไว้เป็นลูกเอง ท่ามกลางความสงสัยในตัวของลุงพล ตำรวจขอให้รอผลการชันสูตรศพอย่างละเอียด เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง แล้วค่อยเริ่มสืบสวนไปทีละประเด็น โดยการชันสูตรศพผ่า2 รอบ ครั้งแรกที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในจังหวัดอุบลราชธานี และครั้งที่2ผ่าที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจในกรุงเทพ ซึ่งจะได้รายละเอียดการชันสูตรครบถ้วนในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม 2563 กระแสสังคมในขณะนั้น พุ่งเป้าความกดดันไปยังตัวของลุงพล ในห้วงนี้ ลุงพลตกอยู่ในความเครียดอย่างหนัก ถูกคนในชุมชนตั้งข้อสงสัย รวมถึงญาติพี่น้องของฝั่งคุณแม่น้องชมพู่ ก็เพ่งเล็งไปที่ตัวลุงพล เกือบ2 เดือนที่ลุงพลถูกสงสัย แต่ลุงพลกับป้าแตนก็ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ถูกเรียกตัวสืบสวนอยู่หลายหน แต่ก็ให้ความร่วมมือทุกครั้ง ต่อมาในวันที่ 13 กรกฎาคม 2563 เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนคดีได้แถลงความคืบหน้า โดยเฉพาะประเด็นผลชันสูตรศพอย่างละเอียด ระบุว่า ไม่พบร่องรอยข่มขืน ฆาตกรรม และทำร้ายร่างกาย กระเพาะไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่ มีเพียงของเหลว เหลืออยู่ 10 มิลลิลิตร ขณะที่สมองและปอด ไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการถูกทำร้าย กะโหลกศีรษะไม่พบการแตกร้าว คอไม่หัก ไม่มีรอยฟกช้ำ อวัยวะเพศไม่มีการถูกล่วงละเมิด เยื่อพรหมจรรย์อยู่ครบสมบูรณ์ สาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตคือ ขาดอาหารและน้ำจนเสียชีวิต ไม่มีการทำร้ายใดๆเกิดขึ้น ดังนั้นจึงตัดประเด็นเรื่องการฆาตกรรมออกไปได้ เท่ากับว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่จึงมีความเป็นไปได้เหลือเพียงสองทางคือ 1. มีคนพาน้องชมพู่แล้วเอามาปล่อยไว้กลางป่าก่อนจะเสียชีวิตด้วยการขาดอาหารและน้ำ 2. น้องวิ่งเล่นพร้อมด้วยสุนัขตัวโปรดที่ชื่อปลาส้ม เข้ามาในป่าเองก่อนจะพลัดหลง แล้วสุดท้ายเสียชีวิตเองโดยไม่มีใครทำร้าย อย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อกังขาอีกว่า เด็กน้อยวัยเพียง3 ขวบจะวิ่งขึ้นเขาที่อยู่ห่างจากบ้าน2 กิโลเมตรโดยที่ไม่มีใครพบเห็น มันผิดปกติเกินไป นั่นทำให้ตำรวจต้องสอบปากคำชาวบ้านหลายหมู่บ้าน รวมแล้วมากกว่า 1,000 ปาก มีการตรวจ DNA คนที่เกี่ยวข้องราว 100 ราย แต่ปรากฏว่าไม่มีใครเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปเลยสำหรับลุงพลถามว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนพาน้องชมพู่ไปปล่อยในป่าจริงหรือไม่นั้นคำตอบคือเป็นไปได้ แต่ในเงื่อนไขที่ไม่ง่ายนัก นับเวลาเป๊ะๆคือ 22 นาที กล่าวคือ ในวันเกิดเหตุ ลุงพลได้ออกจากบ้านไปหาพระที่วัด ในเวลา 9:45 นาทีก่อนที่จะถึงวัดในเวลา 10:07 นาทีซึ่งในช่วงเวลานี้ถ้าลุงพลเป็นคนร้ายจริง เขาต้องจับตัวเด็กเอาไปปล่อยไว้ในป่าก่อนจะทำลายหลักฐาน DNA ทั้งหมด แล้วรีบขับรถไปหาพระที่วัด ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ ถามว่าทำภายใน 22 นาทีได้ไหม เป็นไปได้ แต่ก็ยากพอสมควร เมื่อยังไม่เจอหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ว่าลุงพลเกี่ยวพันกับการจับน้องชมพู่ไปปล่อยไว้ที่กลางป่าทำให้ชาวเน็ตที่อยู่ฝั่งเซฟลุงพลออกมาประกาศว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ กระแสสังคมกลายเป็นว่าลุงพลเป็นชาวบ้านธรรมดาที่ถูกสังคมกลั่นแกล้ง นั่นทำให้ความช่วยเหลือต่างๆที่มีให้กับลุงพลและป้าแตนก็หลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ ในห้วงนี้ลุงพลได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว มีแฟนคลับ FC ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ลุงพลได้เปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองที่ชื่อช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ในช่องของลุงพลนั้นก็จะเล่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตของตัวเอง ถ่ายคลิปกินข้าว ถ่ายคลิปขับรถ พาลูกไปเที่ยวทะเล ความดังของลุงพล ไม่หยุดเพียงเท่านั้น เมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง จินตลาพูนลาภ ได้เอาลุงพล มาร้องเพลงพิเศษคู่กัน เต่างอย ยอดวิวทะยานขึ้นไป 2 ล้านวิว พร้อมกับติดเทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทย จากนั้นลุงพลก็มีงานโชว์มากมาย แค่ไปโชว์ตัวก็เรียกเสียงกรี๊ดได้จากคนบางกลุ่มแล้ว ในระหว่างที่ตำรวจยังคงสืบสวนคดี ลุงพล ก็ยังอยู่ในกระแสข่าวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะมีคดีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ ดงภูพาน ตามด้วยเหตุการณ์ทำร้ายนักข่าวช่องดัง เป็นดราม่าในแง่ลบอยู่เนืองๆ อย่างไรก็ตาม ยอดผู้ติดตามในช่องของลุงพล ก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ 4.76 แสนแล้ว ทางด้านคดี หลังจากผ่านไป1 ปีเต็ม พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น กล่าวในวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ว่า คดีของน้องชมพู่ยังไม่จบ แต่เรามีคำตอบให้แน่นอน ช้าเร็วอยู่ที่เรา และผมเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ เอาอย่างนี้แล้วกัน โดยมีรายงานว่าตำรวจได้พบเส้นขนจำนวน 3 เส้น อยู่ในจุดที่เกิดเหตุ โดยหลังจากตรวจ DNA แล้ว สามารถชี้ชัดได้ว่าใครที่อยู่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่ในวันนั้น ต่อมาวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ตำรวจได้ออกหมายจับลุงพล มีความเกี่ยวพันกับคดีนี้จริง โดยแจ้ง 3 ข้อหา ซึ่งได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้น ปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ในแต่ละข้อหาไม่มีข้อไหนที่บ่งบอกว่าลุงพลทำการฆาตกรรม แต่เป็นการชี้ว่าลุงพลคือผู้ต้องสงสัยที่อาจจับตัวน้องชมพู่ไปปล่อยในป่าจนส่งผลให้น้องเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งแม้จะไม่ใช่การทำฆาตกรรมโดยตรง แต่เป็นการส่งผลให้เด็กถึงแก่ชีวิตทางอ้อม ศาลจังหวัดมุกดาหารได้สืบพยานโจทก์และจำเลยทั้งสองฝ่ายรวมพยานจำนวน 86 ปาก และศาลนัดตรวจพยานในปี 2564 และในปี 2565 ทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยได้สืบพยานเรื่อยมาจนสิ้นสุดประมาณเดือนกรกฎาคม 2566 และล่าสุดได้นัดอ่านคำพิพากษาตัดสินในคดีนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ผลของคดีอันอื้อฉาวแห่งทศวรรษนี้จะออกมาแนวทางใด ไม่มีใครสามารถคาดเดาและก้าวล่วงได้ ต้องรอลุ้นจากการตัดสินของศาลในวันสุดท้ายของเดือนตุลาคมนี้ 31 ตุลาคม ชี้ชะตา คดีน้องชมพู่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ